สวัสดีค่ะ มีรถตู้ vip สภาพสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota alphard สองจุดสี่ V Gear Auto ปี สองพันเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะที่ ห้าหมื่น บาท ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน สามหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างด้วยค่ะ มูนรูฟสองช่องอีกต่างหากนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ปุ่มสตาร์ทลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล กล้องส่องถอยนะคะ มูนรูฟสองช่องมีทีวีด้านบนด้วยนะคะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สภาพสวยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายมีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ คุ้มค่า น่าใช้ราคาไม่แพงค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี ค่ะ ประตูสไลด์สองข้างนะคะ รถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆค่ะ ดาวเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้มากๆเลยค่ะ หรูหราดูดีสุดๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ